สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูทิยพรสอนเกตหรือคุณครูเหมียวนะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรายังอยู่ในบทที่เจ็ดเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ แต่จะเป็นในส่วนของการอธิบายเพิ่มเติมความรู้ซึ่งต่อจาก อี พี ที่ผ่านมานะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าเรามาฝึกอ่านเขียนคำค่ะ คำแรกอ่านพร้อมครูเลยนะคะ ปุปะ นะจ๊ะ มะไป ใยบัว ตัวเมีย เขี่ยดู ผู้ดี สีดา อาตี พี่เก๋ เจ๊จู ทู่ทื่อ หรือหา ฝาชี ดีใจ ใส่ฝ่ามือ ถือดีดี มีไรนา ยาแก้ไข ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกบ่อยๆ นักเรียนก็จะอ่านได้ เมื่อเราอ่านได้แล้วเราก็ฝึกเขียนนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนจำให้ได้และนำไปใช้ให้ถูกนะคะ เราอาจจะฝึกนำคำเหล่านี้นำไปฝึกแต่งประโยคได้ โดยที่เราต้องเพิ่มประธานและกริยาลงไปนะคะ หรือจะมีกรรม ประธานกริยากรรม จำได้ไหมคะ ประโยคสามส่วนที่คุณครูสอนเราผ่านมาแล้ว นั่นแหละค่ะ เราสามารถนำคำเหล่านี้ไปฝึกแต่งประโยคได้ ฝึกอ่านเขียนประโยค เรามาฝึกอ่านและฝึกเขียนประโยคกันนะคะ พ่อไปป่า พี่มีเสื้อผ้า แม่ถือโถยา ใบบัวดูภูผา และประโยคสุดท้าย ภูผามาหาใบโบก เป็นยังไงกันบ้างคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกอ่านจนคล่องนะคะ แล้วนักเรียนสามารถนำคำที่เราเรียนผ่านมานั้น มาแต่งประโยคได้นะคะ โดยในประโยคจะต้องมีอะไรคะ มีประธาน มีกริยา มีกรรม เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราฝึกอ่านประโยคแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะพานักเรียนมาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลัง ขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลางหัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน เป็นไงกันบ้างคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนอ่านได้ เมื่อเราอ่านได้แล้ว คุณครูก็จะพาเราไปใส่จังหวะเพลงกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกร้องกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมกับจังหวะเสียงเพลงกันเลยนะคะ
ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นช่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังคาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลางหัวเราะพลาง คนรักช้างช้างรักคน
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ พาช้างไปอาบน้ำแล้ว สนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกเรามาทำกิจกรรมชวนทำชวนคิดกันเลยนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วช่วยกันคิดว่าจะเติมพยัญชนะและสระอะไรให้สมบูรณ์ และมีความหมายว่าอย่างไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะในรูปภาพ นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะ เป็นรูปอะไร เขากำลังทำอะไร อ่า ช้าง ช้างกำลังนั่งทำอะไรคะ และมีอะไรอยู่ข้างๆช้าง มีเด็กน้อยอยู่ข้างๆช้าง นั่น เราลองมาดูในข้อความที่เขาให้เราเติมสิคะ เขามีอะไรมาให้ แล้วพยัญชนะตัวไหนที่หายไป ได้คำตอบกันหรือยังคะ ถ้าได้แล้วเราไปเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ นะ คำนี้คือคำว่า เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง มีความหมายว่า ทำเลียนแบบคนใหญ่คนโต หรือคนมั่งมี ทั้งๆที่ตนไม่มีกำลังทรัพย์ หรือความสามารถพอ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เราอย่าทำแบบนั้นนะคะ เราจงภูมิใจในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็นนะคะเป็นไงกันบ้างคะ สำหรับบทเรียนบทที่เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่น จบแล้วสำหรับบทเรียนนี้ นักเรียนไปฝึกอ่าน ฝึกทำความเข้าใจ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกสะกดคำ ทำบ่อยๆ ย้ำคิดย้ำทำอยู่บ่อยๆ ก็จะทำให้นักเรียนอ่านคล่องเขียนคล่องได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับบทเรียนนี้คุณครูเหมียวขอฝากเราไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ